ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2348 4 และ 8 บุตรแห่งชีวิตและความตาย น้ำหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แต่น้ำก็ไหลอย่างสงบ ไม่แข่งขันกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนใดๆ ใครเล่าจะบรรลุถึงสภาวะจิตใจเช่นนี้ได้ ชเวียกล่าว จากนั้นชเวียก็พูดว่า จะบอกว่าข้าเป็นคนชอบต่อสู้ แต่แล้วตัวเจ้าเองล่ะ เจ้าก็ไม่เหมือนกันเหรอ เมื่อเจ้าเข้าสู่เส้นทางแห่งการฝึกฝน หากเจ้าไม่ต่อสู้ เจ้าก็จะเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ข้าอยากรู้จริงๆว่าคนอย่างเจ้าที่ต่อสู้กับผู้คน เทพเจ้าและสวรรค์ จะสามารถฝึกฝนเส้นทางน้ำสู่ขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ ในขั้นราชาเซียนได้อย่างไง จางลั่วเฉินกล่าวว่า เจ้าอยากรู้และข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ทำไมเราไม่ถามกันคนละสองคำถาม เพื่อคลายข้อสงสัยในใจล่ะ ตกลง จางลั่วเฉินกล่าวว่า เมื่อเจ้าถามก่อนข้าจะตอบก่อน เส้นทางแห่งน้ำไม่ได้หมายความถึงการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังหมายถึงการอดทนต่อทุกสิ่งด้วย เส้นทางแห่งน้ำของข้าให้กำเนิดสิ่งต่างๆมากมาย รวมถึงสิ่งที่ดีและไม่ดีทั้งหมด คำชมและการดูหมิ่น ความยุติธรรมและความชั่วร้าย ข้าสามารถยอมรับทุกสิ่งได้เพราะนั่นคือตัวตนของข้าและโลกที่ข้าอาศัยอยู่ ข้าสามารถอยู่ร่วมกับสิ่งที่ดีและไม่ดีได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ชิเวียเงียบไปอีกครั้งและคิดอย่างรอบคอบถึงสิ่งที่จางลั่วเฉินพูด จางลั่วเฉินถาม ข้าอยากรู้มาก ทำไมเจ้าถึงปรากฏตัวในสนามรบล่าสวรรค์ ถ้าข้าจำไม่ผิด เจ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มของผู้ฝึกฝนของสิบเผ่าแห่งศาสตร์นรกนี่ ชิเวียกล่าวว่า ผู้ฝึกฝนทุกคนที่เข้าสู่สนามรบล่าสวรรค์มีภารกิจของตัวเอง ภารกิจของผู้ที่อ่อนแอคือการล่าเชลยสวรรค์ ในขณะที่ผู้แข็งแกร่งมีเป้าหมายอื่น เช่นเดียวกับผู้สมัครทั้งสามเพื่อชิงตำแหน่งของผู้สืบทอดหญิง ก่อนที่เจ้าจะเข้าสู่สนามรบ เทพเจ้าที่อยู่เบื้องหลังของเจ้าก็มอบภารกิจให้กับเจ้าเช่นกันใช่ไหมล่ะ ข้าเข้าสู่สนามรบแห่งการล่าสวรรค์ด้วยเป้าหมายสองอย่าง อย่างแรกต้องสังหารมหาเซียนแห่งขั้นบัญชีโชเพียงคนเดียว ราชาไร้เขา อย่างที่สองเพื่อชดเชยข้อบกพร่องของเจตจำนงเซียนและฝึกฝนเจตจำนงเซียนระดับสองให้สมบูรณ์ สำหรับข้าสนามรบแห่งการล่าสวรรค์คือการฝึกฝน การทดลองและการทดสอบ จางลั่วเฉินเชื่อว่าชิเว่ไม่ได้โกหก แต่เขาไม่เชื่อเขาโดยสิ้นเชิง ใครจะรู้ว่าชิเว่พูดความจริงมากแค่ไหน และเขาปกปิดความจริงไว้มากแค่ไหน ชิเว่ถามว่า คำถามที่สอง ความปรารถนาอันแรงกล้าที่เจ้ารวมไว้ตอนนี้ ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเส้นทางที่เจ้ากำลังฝึกฝน แต่ทำไมเจ้าถึงได้ไปถึงระดับสองได้ล่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งที่ชิเว่ใส่ใจมากที่สุดก็คือเจตจำนงเซียนระดับสอง แม้ว่าจางลั่วเฉินจะเดาไม่ผิด แต่เขาก็ได้ฝึกฝนพลังเจตจำนงเซียนระดับสองสำเร็จแล้ว อย่างไรก็ตาม เจตจำนงเซียนระดับสองนี้มีข้อบกพร่องใหญ่หลวง กล่าวอีกนัยหนึ่งเขาก็ยังไม่ถือว่าได้ฝึกฝนเจตจำนงเซียนระดับ2ยิ่งฝึกฝนเจตจำนงเซียนระดับ2ได้ยากขึ้นเท่าไหร่เจตจำนงเซียนก็ยิ่งไม่สมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฝึกฝนเจตจำนงเซียนระดับ2ให้สมบูรณ์ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้มีมหาเซียนเพียง1หรือ2คนเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนเจตจำนงเซียนระดับ2ให้สมบูรณ์ได้ในช่วงยุคหยุนหุ้ยเดียว ชิเวียคิดว่าพรสวรรค์ในการฝึกฝนของเขานั้นเหนือกว่าเทพกระบี่เฟิงเฉินเมื่อพันปีก่อนอย่างไรก็ตามเขาก็ยังไม่สามารถแก้ไขข้อบกพร่องและก้าวไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายได้การต่อสู้ล่าสวรรค์เป็นโอกาสสุดท้ายของเขา ตอนนี้จางลั่วเฉินอยู่ตรงหน้าเขาทำให้เขารู้สึกกดดันและเร่งด่วน จางลั่วเฉินกล่าวว่า เจตจำนงเซียนระดับ2ของข้าไม่สมบูรณ์แต่ตราบใดที่เจตจำนงเซียนแข็งแกร่งเพียงพอก็สามารถระเบิดพลังเจตจำนงเซียนระดับ2ออกมาได้อย่างธรรมชาติ พลังเจตจำนงเซียนหยินหยาง5ธาตุของจางลั่วเฉินผสานเข้ากับเจตจำนงเซียน5ประเภทซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดในกลุ่มเจตจำนงเซียนระดับ2แม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์ก็ยังสามารถระเบิดพลังของเจตจำนงเซียนระดับ2กลางมาได้ อย่างไรก็ตาม เจตจำนงเซียนระดับ2ที่ชิเวียฝึกฝนนั้นชัดเจนว่าไม่สามารถไปถึงระดับนั้นได้พลังของมันน่าจะยังอยู่ในระดับของเจตจำนงเซียนระดับ3จางลั่วเฉินไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดให้ชิเวียฟังอย่างน้อยที่สุดเขาก็ไม่ได้บอกชิเวียว่าเขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสมบูรณ์แบบของเจตจำนงเซียน อย่างไรก็ตามเส้นทางนี้ยากเกินไปแม้ว่าจางลั่วเฉินจะมั่นใจมากแต่เขาก็ชัดเจนว่าโอกาสมีน้อยเขาจำเป็นต้องคว้าโชคลาภจากฟ้าดินจึงจะประสบความสำเร็จ ชิเวียถอนหายใจและพูดว่า เจตจำนงเซียนระดับ2ของเจ้าก็มีข้อบกพร่องเหมือนกัน ส่วนที่ยากที่สุดของเจตจำนงเซียนระดับ2ก็คือการไม่มีข้อบกพร่อง โดยทั่วไปแล้วเจตจำนงเซียนระดับ2จะถูกสร้างขึ้นโดยการรวมกันของเจตจำนงเซียน4ตัว มันเหมือนกับการวางตาชั่ง4มุมบนพื้นและวางเจตจำนงเซียน4ตัวไว้บนมุมทั้ง4การเลือกเจตจำนงเซียนทั้ง4ความแข็งแกร่งและความเข้ากันได้ของผู้ฝึกฝนล้วนเป็นข้อกำหนดที่สูงมากหากเจ้าต้องการให้ตาชั่งมีเสถียรภาพมากที่สุดเจ้าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หากเป็นเจตจำนงเซียนระดับ2ที่ก่อตัวมาจากเจตจำนงเซียน5ประเภทความยากจะสูงขึ้น10เท่า ข้าสงสัยว่าเทพสงครามอสูรโลหิตและห่วงเทียนสามารถสร้างเจตจำนงเซียนระดับ2ที่สมบูรณ์แบบได้อย่างไร ข้าคิดว่าเทพสงครามอสูรโลหิตสอนประสบการณ์การประสานเจตจำนงเซียนให้กับเจ้าแต่ข้าไม่คาดหวังว่าเจ้าจะล้มเหลวเช่นกัน การหลอมรวมเจตจำนงเซียนไม่ได้หมายความว่ายิ่งระดับสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นมันต้องสมบูรณ์แบบและมั่นคง ยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้นนี่ไม่ใช่เรื่องดีเลย สำหรับมหาเซียนระดับสูงสุดและการรวมเจตจำนงเซียนอันดับ3และ4เข้าด้วยกันจะไม่ส่งผลให้ได้ระดับ7ยิ่งระดับต่ำโอกาสสำเร็จก็ยิ่งมากขึ้น เมื่อเขาหารือเรื่องเส้นทางกับจางลั่วเฉินเขาจึงเอ่ยถึงการรวมเจตจำนงเซียนระดับ4และ5เข้าด้วยกัน การที่มหาเซียนคนอื่นๆสามารถประสานเจตจำนงเซียนสองประเภทเข้าด้วยกันได้ถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่แล้ว จางลั่วเฉินกล่าวว่า ถึงตาข้าถามคำถามที่สองแล้ว เจ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ10เผ่าแต่เจ้าปรากฏตัวในสนามรบล่าสวรรค์นี่ผิดปกติมากข้าคิดว่าเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะแทรกแซงการต่อสู้ของ10เผ่าหรืออีกนัยหนึ่งเจ้ามีข้อจำกัดบางประการข้อจำกัดนี้คืออะไร ทำไมเจ้าจะคิดว่าข้ามีข้อจำกัดเชวียถาม จางลั่วเฉินกล่าวว่าเพราะว่าข้าพบว่าเจ้าไม่กล้าฆ่าคนหรือพูดอีกอย่างก็คือเจ้าไม่กล้าฆ่าผู้ฝึกฝนของศาลนรกที่เข้าร่วมในเทศกาลล่าสวรรค์ เมื่อเจ้าต่อสู้เพื่อยาเจตจำนงเซียนเจ้าก็ถอยหนีทุกทีเจ้าไม่กล้าใช้พลังทั้งหมดของเจ้า เชวียหัวเราะ <laughs> เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าคนเหรอ ถึงไม่อยากมีชีวิตอยู่ โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าเชวียได้บินออกจากกรอบข้ามแม่น้ำและปรากฏตัวต่อหน้าจางลั่วเฉิน แทบจะไม่มีเวลาเหลือเขาเข้าใกล้จางลั่วเฉินแล้วนิ้วชี้และนิ้วกลางของมือขวาของเขาประสานกัน และนิ้วทั้งสองชี้เหมือนกระบี่เจาะเข้าไปที่กระดูกเชิงกรานของจางลั่วเฉินโดยตรง ในอดีตจางลั่วเฉินมีระดับการฝึกฝนต่ำเกินไปดังนั้นเขาจึงไม่เคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของชิเว่ยได้ชัดเจนเขาเห็นเพียงเงาสีดำเท่านั้น คราวนี้ในที่สุดจางลั่วเฉินก็มองเห็นใบหน้าและรูปร่างของเขาอย่างชัดเจนใบหน้าของเขาผอมบางและสายตาของเขาแหลมคมนอกจาก2จุดนี้แล้วก็ไม่มีอะไรอีก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เช่นชิเว่ยจางลั่วเฉินก็อยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดตลอด ฟุบ เขตแดนมิติลึกซึ้งเขตแดนมิติเวลาว่างเปล่าและเขตแดนแห่งความจริง และเขตแดนแห่งพลังสมาธิต่างก็ถูกปลดปล่อยออกมาทันทีในเวลาเดียวกันจางลั่วเฉินก็แผ่ปีกสีทองทั้ง10บนหลังของเขาและถอยกลับอย่างรวดเร็ว จางลั่วเฉินเคยเห็นความเร็วของชิเว่ยมาก่อนไม่ต้องพูดถึงการเป็นผู้ไร้เทียมทานในขั้นเดียวกันแม้แต่ในหมู่มหาเซียนในขั้นพันโกอันก็ยังมีเพียงไม่กี่คนที่ตามชิเว่ยทัน แน่นอนว่าความเร็วของจางลั่วเฉินก็ไม่ช้าเช่นกัน มีเสียงดังกึกก้องจางลั่วเฉินถอยหลังไปทันที6ลี้และทำลายอาคารหลายหลังล้มลง ปลายนิ้วของชิเว่ยค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณหน้าแข้งของเขาแม้ว่าเขาจะใช้พลังแห่งมิติเพื่อปิดกั้นมันแต่การระงับพลังแห่งกาลเวลาก็ยังไร้ประโยชน์ถึงแม้ว่าข้าจะพยายามเต็มที่แต่ความเร็วของข้าก็ยังด้อยกว่าเขาอยู่ดี จางลั่วเฉินเตรียมพร้อมแล้วนิ้วทั้งสองของมือขวาของเขาจับเป็นเคล็ดกระบี่ปลดปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าเขาแทงออกไปเหมือนรุ้งสีทอง กระบี่ที่11ในช่วง10ปีที่จางลั่วเฉินอยู่บนดาวมืดเขาได้กินผลเอมพิริโอและฝึกฝนกระบี่11จนถึงระดับสูงสุดเขาอยู่ห่างจากระดับความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่เพียงก้าวเดียวเท่านั้น ลำแสงพุ่งข้ามท้องฟ้าเหนือดาวเคราะห์บ้านเกิดของตระกูลหยานหลัวในขณะที่เขากำลังแทงด้วยกระบี่ของเขา ตูม นิ้วของจางลั่วเฉินปะทะกลับไปนิ้วของชิเว่ยส่งผลให้นิ้วแขนและร่างกายของเขาแตกกระจายร่างกายของชิเว่ยแตกกระจายเป็นควันเหมือนโคลนและทราย ตูมกระบี่ของจางลั่วเฉินทำลายเพียงเสื้อผ้าของชิเว่ยเท่านั้น และเปลี่ยนเป็นเศษริบบิ้นที่ร่วงหล่นลงสู่พื้น เป็นอย่างที่ข้าคาดไว้ นี่เป็นกับดัก แม้ว่าเขาจะคาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น แต่จางลั่วเฉินก็ยังคงรู้สึกหดหู่เล็กน้อยหลังจากที่มันเกิดขึ้น ร่างโคลนของชิเวียนั่งอยู่บนรถม้าตั้งแต่ต้นจนจบ เขาไม่รู้ว่าร่างเดิมของเขาซ่อนอยู่ที่ไหนในเมือง ความวุ่นวายครั้งใหญ่เช่นนี้ทำให้ผู้ฝึกฝนของตระกูลหยานหลัวทุกคนในเมืองตกใจเป็นธรรมดา ฟุบ เงาแห่งแสง8ดวงปรากฏขึ้นทันที ก่อตัวเป็น8มหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบมันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการ พวกมันล้อมรอบจางลั่วเฉินไว้ตรงกลาง ในเวลาเดียวกัน หอคอยสูง17ชั้นที่อยู่ใจกลางเมืองก็มีอักขระข้อความหนาแน่น เสาแสงหนาพุ่งขึ้นไป เสาแสงพุ่งขึ้นไปสูงถึง 30,000 เมตร มันแตกออกเป็น8ส่วนและตกลงมา มันพุ่งชน8ทิศทางของเมืองที่จางลั่วเฉินอยู่ ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ เมืองนี้ถูกคุมขัง เสาไฟทั้ง8ต้นค้ำชามคว่ำไว้ ทำให้สถานที่นี้กลายเป็นกรงขัง ปฏิกิริยาตอบสนองอันฉับไวและการเตรียมการอย่างละเอียดถี่ถ้วนของตระกูลหยานหลัวทำให้จางลั่วเฉินประหลาดใจ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ตื่นตระหนก จางลั่วเฉินเหลือบมองดู8มหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการที่ยืนแยกออกจากกัน8ทิศทาง เขาพูดอย่างใจเย็น หยานหวงถูและหยานอูเซินจะไม่ออกมาด้วยตัวเองงั้นเหรอ ข้าเกรงว่าพวกเจ้า8คนจะไม่สามารถกักขังข้าได้ หากท่านมหาเซียนลั่วเฉินประเมินพวกเขาต่ำไป ข้าเกรงว่าท่านจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่ ระวังอย่าให้เสียชีวิตที่นี่ล่ะ ชายหนุ่มรูปงามชื่อสีสวมชุดคลุมสีดำหลวมๆและถือไม้เท้าสีดำ เขาก้าวข้ามกำแพงแสงของแผงเกราะและเดินไป300เมตร เพื่อไปหาจางลั่วเฉิน แม้ว่าจางลั่วเฉินจะคงรูปลักษณ์ของอูจี้ไว้ แต่ผู้ฝึกฝนของตระกูลหยานหลัวก็สามารถอนุมานตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ หลังจากที่เขาใช้พลังแห่งกาลเวลามิติและความจริง จางลั่วเฉินมองไปที่ชายหนุ่มตรงหน้าเขาและถามว่าเจ้าเป็นใคร ข้าชื่อซี เขากล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้าไม่คาดคิดว่าเจ้าจะอายุน้อยขนาดนี้ ซีอยู่ในอันดับที่13ของรายชื่อขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการ ซีคือชื่อจริงของเจ้าไม่ใช่เหรอ เท่าที่ข้ารู้คำว่าซีมีต้นกำเนิดมาจากสมัยโบราณ ในสมัยโบราณเส้นทางของวิกแคนได้รับความนิยมอย่างมาก และมีผู้ฝึกฝนวิกแคนจำนวนมาก ผู้หญิงถูกเรียกว่าแม่มด และผู้ชายถูกเรียกว่าพ่อมด ซีส่ายหัวและยิ้ม มหาเซียนลั่วเฉินมีความรู้มาก และข้าก็ชื่นชมท่าน ซีฝึกฝนเส้นทางหนึ่งในเส้นทางเทวะ10สายของตระกูลหยานหลัว เส้นทางเทวะของวิกแคนผู้ยิ่งใหญ่ เส้นทางนี้ถูกสร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษของตระกูลหยานหลัว ตามเส้นทางของวิกแคน ซีที่อยู่ในอันดับที่13นั้นไม่ใช่ตัวละครธรรมดาอย่างแน่นอน ด้วยแปดมหาเซียนแห่งขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการและความช่วยเหลือจากวงเวท แม้ว่าการฝึกฝนของจางลั่วเฉินในปัจจุบัน เขาก็ยังรู้สึกกดดันอย่างมาก จางลั่วเฉินมองดูผู้ฝึกฝนทั้ง8ที่ยืนอยู่คนละทิศคนละทางอีกครั้งอย่างระมัดระวัง ขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อชิงยาเม็ดเจตจำนงเซียนทั้ง8คนก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างไรก็ตามความสนใจหลักของผู้เขาในเวลานั้นคือการปราบปรามยาเม็ดเจตจำนงเซียนระดับจักรพรรดิเมื่อหลานอิงโจมตีพวกเขาจากด้านหลังพวกเขาทั้งหมดได้รับบาดเจ็บสาหัสทันทีไม่สามารถตัดสินความแข็งแกร่งของพวกเขาได้ หลังจากการสังเกตอย่างรอบคอบแล้วท่าทีของจางลั่วเฉินก็เริ่มจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้ง8คนหายใจเข้าและหายใจออกพร้อมกันไอพลังของพวกเขาตัดกันและทอเป็นตะข่ายพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน ซีกล่าวว่า ในจำนวน8คนนั้น4คนฝึกฝนคัมภีร์แห่งชีวิตและอีก4คนฝึกฝนคัมภีร์แห่งความตายในตระกูลหยานหลัวพวกเขาถูกเรียกว่า8บุตรแห่งชีวิตและความตาย ค่ายกลนั้นยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจทำลายล้างซึ่งก่อตัวด้วยพวกเขา8คนครั้งหนึ่งเคยกักขังหยานหงถูไว้เป็นเวลา10วัน10คืน มหาเซียลั่วเฉินไม่ควรมาที่ดาวบ้านเกิดของตระกูลหยานหลัว ท่านกลายเป็นเบี้ยของเชวี่ยไปแล้ว จางลั่วเฉินยักไหล่และยิ้ม ตระกูลหยานหลัวจะปล่อยข้าไปไหม แน่นอนว่าไม่ ซีกล่าวอย่างตรงไปตรงมา ความจริงที่ว่ามหาเซียลั่วเฉินสามารถเอาชนะอู่เจียงและรวมเผ่าโลหิตอมตะเข้าด้วยกันได้แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาของท่านที่จะท้าทายอำนาจสูงสุดของตระกูลหยานหลัว ข้าต้องบอกว่าโลหิตอมตะได้กลายมาเป็นคู่ต่อสู้ไม่กี่คนของตระกูลหยานหลัวไปแล้วเนื่องจากมหาเซียลั่วเฉินอยู่ที่นี่เราจึงต้องฆ่าท่านแม้ว่าจะรู้ว่าเราถูกใช้ก็ตาม ตราบใดที่ท่านตายเผ่าโลหิตอมตะจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อตระกูลหยานหลัว บนเรือนอกเมืองชิเวียมองเข้าไปในเมืองและเห็นค่ายกลถูกเปิดใช้งาน แสงเซียนส่องประกายหลายพันลี้เขาหัวเราะคิกคัก <laughs> โอ้จางลั่วเฉิน เจ้าคิดว่าเจ้ามองเห็นจุดอ่อนในสภาพจิตใจของข้าแล้วแต่เจ้าไม่รู้ว่าข้าจงใจให้เจ้าเห็นมันเฉพาะจุดอ่อนที่ข้าอยากให้เจ้าเห็นเท่านั้นเจ้าจึงประเมินศัตรูของเจ้าต่ำเกินไปและตกหลุมพรางของข้า ข้าหวังว่าเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้นะ มันคงน่าเบื่อแย่จะเจ้าต้องตายด้วยมือของตระกูลหยานหลัว เรือเคลื่อนออกไปเหลือเพียงลำธารน้ำใสๆหยานหวงตู่ยืนอยู่บนยอดหอคอยสูง17ชั้นในเมือง ด้านหลังของเขามีปรมาจารย์ขั้นมหาเซียน64คนซึ่ง6คนในนั้นเป็นปรมาจารย์นักสร้างค่ายกลขั้นสูง หยานหวงตู่เอามือไว้ข้างหลังแล้วมองดูเมืองในระยะไกลเขาพูดอย่างเย็นชา พาเสวียไขและเสวียหลิงมาให้ข้าการปล่อยให้ชิเวียและหลานอิงแอบเข้ามาถือเป็นความผิดครั้งใหญ่แล้วแต่ทำไมจางลั่วเฉินจึงสามารถบุกเข้ามาได้การป้องกันของดาวบ้านเกิดของตระกูลหยานหลัวอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ ในเทศกาลล่าสวรรค์ทุกครั้งตระกูลหยานหลัวสามารถควบคุมสถานการณ์โดยรวมได้ไม่ว่าความท้าทายจะใหญ่โตเพียงใดก็ตาม แต่ในคราวนี้ในฐานะนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลหยานหลัวหยานหวงถูรู้สึกว่าเขามีความสามารถมากกว่านั้น แม้ว่าผู้ที่มีอำนาจทั้งหมดจะถูกส่งกลับเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ชิเวียหลานอิงและจางลั่วเฉินไม่ใช่คนที่จะรับมือได้ง่ายนักแต่ละคนต่างก็วางแผนเก่งกาจกว่าคนอื่นพวกเขามีพลังอำนาจและมีแผนการรับมือกับพวกเขาจึงเป็นเรื่องยาก พวกเขาสามารถพลิกโลกกลับหัวกลับหางได้ทุกที่ที่พวกเขาไปด้วยความสามารถของพวกเขา ผู้ฝึกฝนในเสื้อคลุมสีดำกว้างยืนอยู่ด้านหลังหยานหวงถู่ไม่มีหัวมีเพียงลูกไฟจิตวิญญาณสองลูกที่เต้นรำอยู่ในเสื้อคลุม เสื้อคลุมส่งเสียงแหบพร่า เชียมาที่ดาวบ้านเกิดของเราเพื่อหลบหนีจากเจ้าและหลานอิงเขาต้องการเข้าใจเส้นทางอย่างสงบเพื่อที่เขาจะได้กันเม็ดยาเจตจำนงเซียนระดับจักรพรรดิหลานอิงมาที่ดาวบ้านเกิดของเราเพื่อนำเม็ดยาเจตจำนงเซียนระดับจักรพรรดิอย่างไรก็ตามนอกเหนือจากความโลภยาเจตจำนงเซียนระดับจักรพรรดิแล้ว จางลั่วเฉินยังมาที่ดาวบ้านเกิดของเราด้วยความตั้งใจที่จะฆ่าสมาชิกในเผ่าของเราคนคนนี้อันตรายที่สุด หยานหงถู่กล่าวว่า เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นคนในตระกูลหยานหลัวจำนวนมากจะต้องตายเชวียหรือหลานอิงก็เหมือนกันอย่างไรก็ตามตอนนี้เราสามารถฆ่าได้เพียงคนเดียวเท่านั้น และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน